อีกหนึ่งงานประจำปีของพิษณุโลกนะคะ งานวัดใหญ่ค่ะเริ่มแล้วนะคะวันนี้เราพาเพื่อนๆมาชมกันนะคะ ว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจมากอ้าวเราพาทันพิธีเปิดพอดีนะคะเป็นไปอย่างเรียบง่ายเป่าลูกโป่งแล้วก็มีบรรดานางรำนะคะ มารำบวงสรวงสินค้าที่รอคอยนี่เลยนะคะละมุดนะคะ ก็เป็นที่รอคอยทุกปีเลยนะคะว่าต้องมาซื้อละมุดงานวัดใหญ่ให้ได้แน่นอนตามมาด้วยพุทรากวนค่ะเพื่อนๆมีให้เลือกมากมายหลากหลายเลยนะคะ หลายราคาเลือกได้ตามชอบเลย แล้วก็มีหลายเจ้าด้วยนะเพื่อนนี่พุทรากวนเต็มไปหมดเลยนะคะ อีกสินค้าอีกอย่างหนึ่งนะที่ภูมิใจปีนี้มาเยอะนะคะ หอมกระเทียมนะคะเพื่อนๆแล้วก็มีพวกพริกแห้งนะคะเพื่อนๆมาขายเยอะมากเลยเต็มไปหมดนี่ก็เหมือนกันนะคะ เป็นพวกน้ำตาลปี๊บน้ำตาลปึกนะคะ งาดำเม็ดแมงลักนะคะ อะไรต่างๆ เยอะมากมายเลยนะคะ เหมือนเป็นมหกรรม SME นะโอท็อปเราเลยนะเพื่อนๆนี่นะคะ มาขายมานี่หัวไชโป๊นะคะ มาจากถามแล้วเขาบอกมาจากสุโขทัยนะคะ มีหลายรสชาติมากๆเลยนะ ที่โด่งดังนะคะ เมี่ยงคำนะคะของวัดใหญ่นะ มีทั้งเมี่ยงคำสดแล้วก็แบบที่เป็นแบบสำเร็จรูปกล้วยตากก็มีนะคะ มาขายกันตรงนี้ได้เลยนะคะ สินค้าของฝากจากพิษณุโลกเม็ดกระบอกนะคะเพื่อนคั่วกันเต็มไปหมดเลยเยอะมากๆเลยนะนี่ข้าวเกรียบนะคะมาปิ้งนะคะ แล้วก็ที่รอคอยนะคะ ไม้กวาดกันเพื่อนเยอะมากเลยนะคะ มีทั้ง2ด้าม100 บาท3ด้าม100 บาท มาเลือกได้ตามชอบเลยนะคะ มีจำหน่ายที่วัดใหญ่ค่ะ สินค้าที่ต้องซื้อกลับไปนะ อันนี้ก็เป็นยังเขายังมีอย่างอื่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกกะละแมนะคะ แล้วก็ยังมีมะขามหวานนะคะ คนมาจากเพชรบูรณ์เราดูแล้ว โอ้โห มีหลากหลายรสชาติมากๆเลยนะเพื่อน แล้วก็มีหลากหลายพันธุ์ด้วยนะคะมาขายที่นี่นะคะ ก็มาอุดหนุนกันได้นะคะ นี่เลยนะคะ แล้วก็จะมี เป็นสมุนไพรนะที่เลื่องชื่อของวัดใหญ่ก็มาจำหน่ายกันอยู่ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆมาเลือกดูได้เลยมีหลายอย่างเนี่ย จะว่าไปก็ยังมีขนมอีกด้วยนะคะ ของกินที่เป็นของฝากที่ภูมิใจนะคะอันนี้ข้าวหลามวงสุวรรณนะคะอันนี้ก็เรียกว่าเป็นกระบอกใหญ่ ๆ นะคะ เรียกว่าไส้จุกๆนะเห็นแล้วน่าทานมากๆเลยนะคะมาเผามาปิ้งกันอยู่ตรงนี้นะคะ ทางด้านหน้าของงานนะเพื่อนมาอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้ากันได้นะเพื่อนนี่ก็ยังมีอาหารอย่างอื่นด้วยนะคะ เรียกว่าเป็นโคขุนนะคะ เป็นหมูปิ้งนะคะอันนี้นะคะเป็นขนมกระเบื้องนะคะ อันนี้เมื่อกี้ป้านะคะ10 บอนก็มีนะคะแล้วก็ยังมีร้านซูชินะคะเพื่อนมีหลากหลายหน้าเลยนะเพื่อนมาอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้ากันได้นะเพื่อนยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ